กลายเป็นประเด็นซุบซิบกันของคนในวงการบันเทิงค่ะสำหรับคู่ของแพงขวัญข้าวค่ะและอดีตสามีโก้วรนัยน์ค่ะหลังจากที่เพจเซเลบแซบค่ะได้แชร์ภาพฝ่ายชายเปิดตัวสาวฝรั่งเศสในฐานะภรรยาคนใหม่งานนี้ทำเอาขาเผือกทั้งหลายค่ะอยากรู้ว่าคู่นี้เขาเลิกลากันไปตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะทุกอย่างดูเงียบกริบค่ะล่าสุดแพงขวัญข้าวค่ะได้ออกมาเปิดเผยค่ะว่าตนเองได้เลิกลากับสามีไปได้สักพักใหญ่แล้วแต่ที่ไม่ออกมาพูดค่ะเพราะเป็นช่วงที่เริ่มเกิดวิกฤตโควิด -19 เลยคิดว่าคงไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะพูดเรื่องส่วนตัวและสาเหตุหลักที่ต้องเซ็นใบหย่าแยกทางกันนั้นเป็นเพราะทัศนคติและไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่ไม่ตรงกันค่ะโดยบอกว่าได้มีการพูดคุยกันและจบลงกันด้วยดีค่ะสถานะตอนนี้ค่ะยังคงเป็นพี่เป็นน้องที่ดีต่อกันโดยเจ้าตัวมองว่าชีวิตคาดหวังได้ค่ะแต่ต้องไม่คาดคั้นเกินไปการแต่งงานค่ะทุกคนไม่อยากแยกทางกันแต่เมื่อมันมาสุดทางแล้วการยื้อต่อไปจะทำให้เราเหนื่อยถ้าการอยู่ด้วยกันไม่มีความสุขเราก็ต้องปล่อยไปค่ะ